สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป สิบสอง ราศีประจำรายเดือนกันนะคะ คลิปนี้เป็นของเดือนกันยายน เป็นของชาวราศีธนู การดูดวงก็เป็นการดูแบบภาพรวม ไม่ได้ดูส่วนตัว จะทำให้คนก็ตรง บางคนไม่ตรงนะคะ และการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหารสี่ หลักอิทธิบาทสี่ มรรคมีองค์แปด หรือหลักธรรมะที่ทุกคนได้ยินมาค่ะ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เราก็ดูว่าในเดือนกันยายนเนี่ยชาวราศีธนูเป็นไงกันบ้าง เราจะเริ่มต้นที่ตำแหน่งอริของคุณก่อนนะ อริเนี่ยหมายถึงอะไร หมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆ รวมถึงโรคภัยด้วย แล้วก็หมายถึงเรื่องของศัตรูเก่าก็ได้ หนี้สินก็ได้นะคะ ทีเนี้ยในตำแหน่งเนี้ย คุณมีมฤตยูอยู่ตรงเนี้ยประมาณอีกหกปีที่มฤตยูตำแหน่งนี้ จะเป็นเรื่องของอะไร มฤตยูก็เป็นเรื่องของเอ่อการปฏิวัติ การเปลี่ยนแปลง นวัตกรรม เทคโนโลยี สิ่งที่ไม่คาดคิด โรคภัย ภัยธรรมชาติ สิ่งลี้ลับ ศาสตร์ลี้ลับ สิ่งต่างๆที่กล่าวถึงเนี่ยจะเกิดขึ้นในด้านดีหรือด้านไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่การใช้วิถีชีวิตของแต่ละคน การกระทำ การทำกุศลแต่ละคนมากน้อยเพียงใด และพอวันที่ สามสิบ เมษายนเนี่ย ก็จะมีดาวพฤหัสบดีเข้ามาอยู่ในเรือนอริของคุณละ เป็นเรื่องของอะไร ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวตำแหน่งตัวตนของคุณเองกับ ดาวเจริญพันธุมาอยู่ในเรือนอรินะเลยมองว่าอริเนี่ยให้มองไว้สองมุมก่อน ถ้ามุมบวกนั่นหมายว่า เอ่อ ตัวคุณน่ะจะต้องใช้ความวิสาหะ ความรู้ความสามารถที่คุณมีนะ ความสุขุมความรอบคอบ รวมถึงตัวบทกฎหมายเนี่ย เข้ามาบริหารจัดการ ในสิ่งที่คุณทำ และสิ่งนั้นคุณจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าในมุมลบหมายถึง ปัญหาอุปสรรคต่างๆ รวมถึงโรคภัย แสดงว่าตัวคุณน่ะอาจจะเกิด อุปสรรคเกิดขึ้นก็ได้ หรือเราอาจจะไปกวนประสาทใครก็ได้ อันนี้เป็นบางกรณีนะ และทีนี้ มันยังไงน่ะถึงจะมีปัญหาต่างๆ นะมองว่ามันยังแก้ไขกันได้นะ เพราะอะไร เพื่อซีเนี่ยอยู่ในเรือนสุข ก็เป็น ก็เป็นเหมือนเป็นคู่มิตร คู่ทรัพย์ คู่โชคก็ได้ ที่ตามโหราศาสตร์เขาว่า เราไม่มีการแก้ไขเกิดขึ้น หรือมีคนคอยช่วยเหลือ แล้วดาวสตีเองก็เป็นดาวเจริญพันธุ พันธุอ่ะอยู่อรินะก็มองตรงนี้จุดหนึ่งว่า ใน เอ่อ เรื่องของคนภายในครอบครัวคุณเนี่ย ถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ มันอาจจะต้องมีการบริหารจัดการกันดีๆ อาจจะเป็นตั้งเครื่องกฎระเบียบข้อบังคับในเรื่องของ คนในครอบครัวเพื่อที่จะให้การปฏิสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยไม่มีปัญหาเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเรามองในมุมลบเนี่ย ก็หมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆก็ได้เหมือนกันอริ คืออะไรล่ะ พันธุไปอยู่ในอริ แสดงว่าคนในครอบครัวคุณน่ะอาจจะมีปัญหาคุณแก้ไขเกิดขึ้น หรือเป็นเรื่องของบ้าน รถ ที่ดิน ที่ทำงานก็ได้ หรือไม่สบายก็ได้ อันนี้คือตามหน้างานของแต่ละคน แต่มองเลยว่า ยังไงอ่ะสามารถแก้ไขได้ คุณเป็นคนฉลาด ต้องบอกอย่างนี้ อ่ะด้วยความเป็นคนใจดีแหละ ก็สิ่งที่ใครคุณช่วยเหลือคนมาแหละก็เป็นผลบุญที่จะทำให้คุณแก้ปัญหาตรงนั้นได้เหมือนกัน และอีกมุมหนึ่งเนี่ย ทางโหราศาสตร์เนี่ย เขาก็หมายถึงดาวพฤหัสบดีหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความดี ความงาม บุญกุศลที่แต่ละคนทำมา ตัวบทกฎหมาย ข้อระเบียบ ข้อบังคับต่างๆ รวมถึงครูบาอาจารย์ พระสงฆ์ บุคคลที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย น่าก็มองว่าที่ผ่านมาถ้าคุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น ทำความดี ทำบุญมาตลอดเนี่ย และในหนึ่งปีที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ตรงเนี้ย นั่นคิดว่า มันจะมีเกิดสิ่งดีๆกับตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรคุณสามารถแก้ไขได้ แต่ถ้าที่ผ่านมาเราทำอะไรที่ไม่ได้นะ ผิดกฎระเบียบ ผิดข้อบังคับต่างๆ ได้ในหนึ่งปีถ้ายังทำแบบนี้อยู่ มันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้น แต่ปัญหาเนี้ยเดี๋ยวคุณก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือแก้ไข มีคนมาเนี่ยมีคนให้คำปรึกษาต่างๆเกิดขึ้นได้ หรือบางครั้งอ่ะเราอาจต้องใช้ตัวบทกฎหมายเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะ อันนี้คือดูของแต่ละคนนะคะ อ่ะทีนี้เราก็ดูที่ ดาวพุธกันบ้าง วันที่หนึ่งกันยาเนี่ยดาวพุธเขาจะยกจากราศีกรกฎไปที่ราศีสิงห์เห็นไหมคะ ไปได้ตำแหน่ง มหาจักร และเป็นราชาโชคด้วย คือมองว่า มหาจักรกับราชาโชคเนี่ย มหาจักรอะคือ คุณจะต้องออกไป action ออกขยันออกไปทำนู่นทำนี่ไปติดต่อประสานงานต่างๆ คุณจะได้สิ่งนั้นกลับมา คือต้องเหนื่อยอะมหาจักร และเป็นราชาโชค คุณก็จะเป็นเหมือนดั่งพระราชา จะมีคนเอาของ เครื่องของบรรณาการมาให้คุณ หรือมีคนเขาเรียกอะไรมี มาเสนอ มีข้อเสนอมาเสนออะไรกับคุณเนี่ย อันนี้คุณก็จะได้ประโยชน์ อันนี้คุณต้องไปดูของคุณแต่ละคนนะ แต่ทีนี้ แต่ทีนี้ในมุมของชาวราศีธนูเนี่ย ดาวพุธอ่ะเป็นดาวเจริญปัตตนิอยู่ในเรือนสุภะ ก็มองว่า คนที่มีคู่ คนมีแฟน คนคุยกันน่ะ คู่ครองคุณน่ะจะนำมาซึ่งของความสุข พา เขาเรียกพาซึ่ง ยศถาบรรดาศักดิ์มาให้ อันนี้คือต้องรู้ว่าเรามีคู่ครองเป็นเขาเรียก ในเครื่องแบบหรือเปล่า หรือเป็นผู้ที่ผู้บริหารตำแหน่งใหญ่หรือเปล่านะ แล้วก็ จะช่วยคู่ครองก็ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณด้วย บางคนจะเป็นการเดินทาง ท่องเที่ยว พาไปซื้อ ของใช้ของ กินก็ได้ อันนี้คือให้ดูแต่คนเลย และทีนี้ดาวพุธเองกับดาวเรื่องกัมมะ กัมมะอยู่ในสุภะ การงานคุณเนี่ย คุณจะมีการวางแผน ที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง สำหรับตัวคุณเอง และบางคนก็มีความสุขกับการงาน บางคนน่ะการงานในช่วงนี้อาจจะมีความเจริญก้าวหน้า เอ่ออาจจะมีการได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้นะ บางคนเนี่ย การงานคุณต้องไปเกี่ยวข้องกับ การสื่อสารหรือสื่อออนไลน์ต่างๆกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนก็ได้หรือเกี่ยวข้องกับ ไปติดต่อสถานที่ ติดแม่น้ำก็ได้ บางคนก็เขาเรียกนะจะไปมีการติดต่อประสานงานกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือถ้าในช่วงนี้บางคนอาจจะมีการสอบแข่งขันอะไรอย่างงานราชการเนี่ยถ้าคุณมีการสอบแข่งขันอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ก็มองว่า คุณเองก็ต้องอ่านหนังสือหลายรอบหน่อย คุณก็จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เหมือนกันอันนี้คือให้ดูของแต่ละคนนะคะแต่พอวันที่สิบเก้ากันยาเนี่ยดาวพุธคุณย้ายมาอยู่ที่ ราศีกัน เป็นเกษตร ก็อยู่ในเรือนพุธเหมือนกัน ก็บอกว่าปัตตานีอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ย ตัวคุณเนี่ย เขาเรียกคู่ครองคุณน่ะอาจจะช่วยเหลือคุณในเรื่องของการงานของคุณเองอันนี้ช่วยรูปแบบไหนก็ต้องดูของแต่ละคนหรือบางคนเนี่ยคู่ครองคุณอาจจะมีความจริงจังกับการงานเกิดขึ้นมีงานทำเยอะอะไรอย่างนี้ ดาวพุธเองก็เป็นดาวของดาวเจริญกัมมะใช่ไหมคะกัมมะอยู่ในกัมมะ การงานคุณน่ะก็อาจจะมีก็เรียกมีความมั่นคงขึ้น มีความเสถียรไม่ ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรก็ได้ หรือจะมีงาน ให้คุณเข้ามารับผิดชอบอีกรวมถึงการใช้สื่อออนไลน์งานคุณอาจจะการ ใช้ผ่านสื่อออนไลน์มากขึ้น อันนี้คือให้ดูของแต่ละคนนะแต่เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าอยู่ในเรือนเกษตรทำให้ความการงานคือมั่นคง นี่ก็เลยมองว่าในเรื่องของการงานนะคิดว่าอาจจะมีชาวราศีธนูที่ต้องการออกจากงานมาทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยอย่าเพิ่งออกนะทำที่เดิมก่อนคุณไปดูว่า มีดวงทำธุรกิจเองไหม ถ้ามีก็ทำไป แต่ดูในเรื่องหุ้นส่วนกับบริวาร แต่ถ้าไม่มีนำเงินไปซื้อเป็นพันธบัตร สลากกองทุนรวมหรือออมทองได้ แต่ทุกการลงทุนคุณก็ต้องศึกษารายละเอียดกันให้ดี ไม่แนะนำให้เอาเงินกู้ ส่วนใครที่จะมาต่อยอดธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะ น้ำมองว่า คุณก็ต้อง เอ่อทำความเข้าใจเรื่องธุรกิจให้ให้ชัดเจน คุณต่อยอดสำเร็จธุรกิจแบบนี้จะเจริญรุ่งเรืองถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้ ส่วนใครที่ธุรกิจมีปัญหาให้กลับมามองที่ปัญหาคุณว่าเกิดจากอะไร เกิดจากตัวเราหรือเปล่า เช่น ความขยัน ความเอาใจใส่ในธุรกิจเราน้อยลงไปไหม ให้เปรียบเทียบตอนที่ธุรกิจคุณรุ่งเรือง คุณมีวิถีชีวิตการทำงานแบบไหน หุ้นส่วน บริวารแต่ละแผนกมีการยักยอกภายในเกิดขึ้นไหม ตัวผลิตภัณฑ์ที่ผ่านมาเป็นปัจจัยภายนอกคือโควิด ปัจจัยภายในเป็นปัจจัยที่คุณสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้คืออะไร ตัว บุคคล ตัวผลิตภัณฑ์ การตลาด ระบบวิธีการทำงาน หรือจะนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วยใช้ด้วยก็ได้นะคะ อันนี้ให้ดูแต่ละคนนะ อ่ะ แล้วทีนี้เราก็ที่ดาวศุกร์กันบ้าง ดาวศุกร์อ่ะเขาจะย้ายตั้งแต่วันที่ อ่า ยี่สิบเจ็ด สิงหา ดาวศุกร์จะย้ายจากราศีสิงห์มาอยู่ที่ราศีกัน ได้ตำแหน่งนิจในทางโหราศาสตร์ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริกราภะ ก็ได้มองว่า อริ เป็นนิจ ก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยในเรื่องของการงาน คือเราอาจจะต้องใช้ใช้ความเรียสาหะ ความใจเย็น ความอ่อนน้อมถ่อมตน จะให้การงานของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จเกิดขึ้น แต่ถ้ามองในมุมลบเนี่ย หมายความว่า อริหมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆ รวมถึงโรคภัย เกิดจากใคร เกิดจากศัตรูเก่าก็ได้ ถ้ามี หรือ เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง หรือตัวบุคคลคนอื่นก็ได้ แต่มันเพียงอาจจะไม่เป็นปัญหาแค่นิดหน่อยเท่านั้นแหละ ก็สามารถที่จะแก้ไขกันได้นะคะ อันนี้คือให้ดูของแต่ละคนนะ และรวมถึงเป็นดาวเจ้าเรือนราภะ โชคลาภส่วนใหญ่คุณเกิดจากการงานของคุณเอง เกิดจากอะไรก็ต้องดูว่า อาชีพของแต่ละคนเป็นแบบไหน อาจจะเจอเกิดจากติดต่อสื่อสารต่างๆ ที่คุณไปติดต่อสื่อสารก็ได้ รวมถึงสื่อออนไลน์ก็ได้นะคะ และพอวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยา ดาวศุกร์คุณก็ย้ายมาเป็นเกษตร อยู่ในเรือนศุกร์เหมือนกัน ก็มองว่าอริมันอยู่ในเรือนราภะ แบบที่บอกอะ ในการหาซึ่งลาภผลนะในมุมเนี่ย คุณก็ต้องใช้ความเรียสาหะ ใจเย็น มีความอ่อนน้อมถ่อมตน คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ รวมถึง ถ้าเป็นมุมลบเนี่ย มันก็จะมีปัญหาบ้างในการหาซึ่งลาภผล แต่เรามองนี้ว่าคุณก็สามารถแก้ไขได้ ไม่ได้จะเป็นปัญหาอะไร คุณสามารถแก้ไขได้แล้วกัน แต่ปัญหานี้มันอาจจะเกิดจากคนอื่น เกิดจากเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งก็ได้ หรือตัวบุคคลก็ได้ มันเป็นไปได้หมด ก็ใช้หลักๆของคือดาวศุกร์ ดาวพุธ อะไรพวกเนี้ย มันก็จะมี ก็ได้เป็นเรื่องดีๆ มันก็จะเกิดลาภผลกับตัวคุณ ทำให้ <coughs> ซึ่งดาวศุกร์เป็นดาวเจริญรพะ อยู่ในเรือนรพะ เอ่อ จะทำคุณแบบมีโชคลาภนั่นแหละ เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง ทำให้คุณมีความ เอ่อ ให้มีความสุข แต่ทีนี้โชคลาภของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ อย่าลืม อย่าไปพุ่งเป้าในเรื่องของการเสี่ยงโชคซะทีเดียวนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องของของกินของสวยของงามก็ได้ ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ ปรับเงินเดือนขึ้นก็ได้ ดูของแต่ละคนนะคะ อ่ะ เรามาดูที่ดาวอังคารบ้าง เอ่อ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมเนี่ย ดาวอังคารจะย้ายจากราศีพฤษภมาอยู่ที่มิถุน ปุตตะมาอยู่เรือนปัตตนิ ทีนี้ เผอิญจะบอกว่าดาวอังคารน่ะมาอยู่ในเรือนพุธเนี่ย เขาเป็นคู่วิวาทะ คู่ขัดแย้ง ก็มองว่า อืม บุตรบริวารกับคู่ครองคุณอาจจะมีก็ได้มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันเกิดขึ้นก็ได้นะ หรือบุตรบริวารคุณอาจจะมีค่อนข้างมีความดื้อกับคู่ครองคุณเอง แล้วก็ช่วงเนี้ยคู่ครองคุณอาจจะมีนิสัยแบบเด็กๆ ขี้เล่น เอาแต่ใจตัวเองก็ได้ อาจจะทำให้คุณมีการก็หงุดหงิดกันเกิดขึ้น มีวิวาทะกันเกิดขึ้น ที่นั้นเราบอกว่าถ้ายังไงอ่ะ ถ้าสมมุติว่าคนที่มีคู่นะ อีกฝ่ายหนึ่งพูดจาอะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจอ่ะ เราเงียบเถอะ ไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงกัน มันจะไม่เป็นปัญหากันเกิดขึ้นได้นะ อันนี้ฝากไว้นะคะ ส่วนคนโสดเนี่ย นาคิดว่าคุณอาจจะเจอคนที่อายุน้อยกว่า แต่จะเป็นคนเครื่อง คุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ อาจจะเป็นคู่กัดของคุณก็ได้ อ่ะ อันนี้คือของแต่ละคนนะ แล้วทีเนี้ย ดาวอังคารเองอ่ะ เป็นดาวเจริญวินาศด้วย เอ่อ มาอยู่ในเรือนปัตตนิ ให้ระวังหน่อยว่า วินาศเนี่ย เรามองมุมบวกกันนะ คือคุณจะได้คนใกล้ตัวคุณเองอ่ะ คอยช่วยเหลือคุณ ช่วยเหลือในเรื่องอะไร ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ถ้ามองมุมลบปุ๊บ หมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆ รวมถึงโรคภัยด้วย ก็แบบที่บอกอ่ะ อังคารอยู่ในเรือนขัดแย้ง มันอาจจะเป็นเรื่องของคำพูดก็ได้นะ น้ามองว่า ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น เหมือนกัน ค่อยๆพูด ค่อยๆจา หรือปัญหานั้นถ้ามันไม่สามารถที่ไก่เกลี่ยอะไรกันได้แล้ว คุณเองก็ต้องอย่าลืมนะ เห็นไหม ตัวคุณอยู่ตรงไหนอ่ะ เป็นดาวซีอ่ะ คุณก็ต้องใช้เรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อันนี้คือต้องดูของแต่ละคนเลย แต่ใน เอ่อ ที่บอกว่า อย่างคนโสดเนี่ย คนที่คุณเจอเนี่ย อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณที่บอก หรือเขามีอะไรที่ต่างจากคุณก็ได้ ฐานะก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องของส่วนตัวเท่าไหร่ คือจะเป็นคนที่แบบจะอยู่เงียบๆคนเดียวก็ได้นะ คนคนนี้ แต่บางทีคุณก็อาจจะมีการหรืออาจจะมีการไขว้เรียกไขว้กันก่อน ไม่ค่อยถูก พูดจาแล้วไม่ค่อยเข้าหู พูดจาผงผางเนี่ย อันนี้คือก็ต้องดูแต่คน แล้วก็เตือนอีกกรณีหนึ่ง บางกรณีเนี่ย ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนพินาศ คุณต้องดูนะคนโสด คนที่เข้ามาคุยกับคุณน่ะ เขามีใครแล้วหรือยัง ถ้าเขามี อย่าไปไปยุ่ง ปัญหามันจะได้ไม่ตามมา ส่วนคนที่หาคู่ผ่านแอปเองก็ดูกันให้ดีๆแล้วกันค่ะ ส่วนคนที่เรื่องความรักผิดหวังมาตลอดที่น่าแนะนำให้ดูดวงนะ คุณจะได้เห็นว่าในพื้นชะตาเดิมคุณนะเรื่องความรักดีไหม ถ้าดีก็มีไปเถอะ แต่ถ้าไม่ดีเนี่ยไปโฟกัสเรื่องการงานการเงิน ไปพัฒนาตัวเองให้เยอะๆ ให้เป็นทำหน้าที่การงานให้ใหญ่โตไป หาเงินทองได้เยอะคุณก็เที่ยวของคุณ ไม่ต้องไปเปย์ใครด้วย เพราะส่วนใหญ่แล้วสายเปย์จะผิดหวังมั่งสมหวัง ส่วนใครที่จะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่เนี่ย ลองถามใจตัวเองให้ดีๆนะ ว่าเราพร้อมที่จะทำหน้าที่สามีภรรยาแล้วหรือยัง ครอบครัวคุณ ครอบครัวเขา ต่างชาติต่างศาสนา หรือเปล่า เพราะแต่ละศาสนาก็มีข้อจำกัด นิสัยไลฟ์สไตล์ไปด้วยกันได้เปล่า อันนี้เนี่ยก็ฝากไว้นะคะ ทีนี้ดูที่ดาวอาทิตย์กันบ้าง วันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดกันยายน อาทิตย์คุณก็อยู่ตรงเนี้ย เห็นไหม สุภะอยู่ในเรือนสุภะนะคิดว่า เอ่อ ตัวคุณน่ะ ก็ยังมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้น หรือสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายไว้เนี่ย คุณก็จะประสบความสำเร็จ รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่เองก็จะให้ความสนับสนุนตัวคุณ ช่วยเสริมคุณด้วยก็ได้ ของแต่ละคน พอวันที่ สิบเจ็ด กันยายนเนี่ย ดาวอาทิตย์ย้ายอยู่ที่เรือนกัมมะ สุภะอยู่ในกัมมะ ก็มองว่าคุณน่ะ สิ่งที่คุณได้คิดไว้หรืออะไรเนี่ย คุณก็ได้ทำตามที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ หรือบางคนเนี่ย ก็ก็ได้แหละ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ หรืออย่างเช่นที่น้าเคยบอกว่าการสอบแข่งขันอะไรเนี่ย คุณอาจช่วงนี้คุณจะได้ตามที่คุณตั้งเป้าไว้ก็ได้ บางคนก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนตัวคุณ หรือบางคนจะมีผู้ใหญ่ฝากงานให้ก็ได้นะคะ อันนี้ให้ดูของแต่ละคนเลยนะ ว่าเป็นรูปแบบไหน แต่ก็คือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เราก็อย่าใจเขาเรียกอย่าใจร้อน ใจเย็น จะทำอะไรต่างให้มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ความเชื่อมั่นน่ะมีดี แต่ขอพอประมาณ อย่ามากไป อย่าน้อยไป อ่ะทีนี้ที่ดาวพระราหูกันบ้างนะคะเห็นไหมคะดาวพระราหูคือเป็นดาวสาชะอยู่เรือนพันธุ ก็บอกว่าคุณก็จะมีเพื่อนฝูงคนรอบตัว อ่ามาเยี่ยมคุณเองที่บ้านหรือถ้าไม่มาหาคุณที่บ้านเนี่ยคุณจะมีการติดต่อสื่อสารใช้สื่อออนไลน์กันมากขึ้นก็ได้ที่ติดต่อ บางคนจะมีเกณฑ์การเดินทางไปเที่ยวกับครอบครัวคุณเองเพื่อนฝูงคุณหรือบางคนจะมีการคุยกันเรื่องของบ้านรถที่ดิน ที่ทำงานก็ได้อย่างงาน พวกงานบริการต่างๆช่วงนี้คุณน่ะจะมีคนเข้ามาใช้ลูกค้ามีลูกค้าเข้ามาใช้บริการคุณเยอะนะคุณก็รักษามาตรฐานกันให้ดีๆแล้วกันมันเป็นการก็ว่า เป็นสิ่งที่ดีๆในช่วงก็จนถึงนู่นน่ะพฤษภาปีหน้ารักษาลูกค้าไว้นะคะจะได้มีลูกค้าประจำกันเยอะๆ ทีนี้เราก็ดูที่ดาวเสาร์กันบ้าง ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเป็นเรื่องดาวการเงินของคุณเนี่ย กระดุมพระอยู่สาชะก็หมายถึงการเงินคุณอาจจะหมดไปกับเพื่อนฝูงคนรอบตัวการเดินทางภาษีสังคมการกู้ยืมการลงทุนซื้อของออนไลน์เอ่อแต่ให้ระวังเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์นิดนึงทีนี้ นะมองว่า เอ่อพระเสาร์อ่ะเขาพักองศาช่วงนี้จะทำให้การเงินของคุณ ที่จะได้มานะอาจจะช้าไปบ้างหรือการจ่ายเงินของคุณออกไปแต่ละครั้งเนี่ยจะมีการจ่ายช้าลงไปคืออาจจะการคิดว่าเฮ้ย ฉันจะซื้อสิ่งนี้ดีไหมหรือไม่ดีอย่างนี้นะและอีกอย่างหนึ่ง ก็มองว่าที่เสาพระองศาเนี่ยอาจจะเป็นการ เป็นการเดิน โคจรท่านได้ช้าทำให้ เรียกว่าอะไรนะเป็นการเขาเห็นว่าคุณเหนื่อยกับการหาเงินมามากแล้วเนี่ยเขาอยากให้คุณพักและทบทวนเรื่องการใช้เงินของคุณหรือเปล่า ที่ผ่านมาเนี่ยหมดไปกับอะไรบ้างไหมหมดไปกับค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยบ้างหรือเปล่าอันนี้คือก็ต้องดูแต่ละคนนะ อันนี้ก็ถือหรือเป็นการพักผ่อนในตัว เราอาจจะ มาก็ได้นะบริหารจัดการเรื่องการใช้การ การใช้เงินอีก ก็ได้คือให้ดูรูปแบบของแต่ละคนนะคะ ทีนี้เขาเตือนเรื่องการเงินเนาะถ้าใครอ่ะปัจจุบันมีเงินเก็บเนี่ยไม่เดือดร้อนแล้วแต่ถ้าใครได้ปัจจุบันไม่มีเงินเก็บคุณต้องกลับไปดูเรื่องการใช้เงินคุณว่าใช้เงินแบบไหนถ้าเราไม่ไม่มีเงินเก็บหาสาเหตุที่เจอตั้งเป้าหมายไว้ว่าต่อไปนี้ต้องมีเงินเก็บ จะเก็บมากเก็บน้อยได้เก็บเถอะค่ะเพราะเวลาคุณเกษียณนะคุณมีเงินเก็บคุณจะไม่เดือดร้อนแต่ถ้าคุณไม่มีเงินเก็บเนี่ย ถึงเวลาคุณเกษียณนะคุณจะต้องออกไปหางานทำ แลกเงินมาเลี้ยงชีพตัวเองหรืออีกหรือ แล้วช่วงนั้นน่ะสุขภาพร่างกายเราจะแข็งแรงเหมือนสมัยหนุ่มๆสาวๆหรือเปล่าส่วนใครที่ รายจ่ายมากกว่ารายรับทำบัญชีดูแล้วดูที่บัญชีรายจ่ายคุณว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อย่างเช่นคนซื้อลอตเตอรี่เนี่ย บอกจริงว่าถ้าในพื้นชะตาเดิมคุณไม่มีโชคจากการเสี่ยงโชค ยังไงคุณซื้อลอตเตอรี่ก็ไม่มีวันถูก นอกจากเวลาดาวจรไปอยู่เรือนรับพระ คุณมีโอกาสได้จากการเสี่ยงโชค แต่ก็ไม่ได้สักคน บางคนเป็นของกินของใช้ของสวยของงามอะไรก็ว่ากันไป นะคิดว่า ถ้าอยากจะตัดรายจ่ายคือน่าจะตัดตรงการซื้อลอตเตอรี่นั่นแหละ เอามาเป็นเงินเก็บส่วนหนึ่ง อันนี้ก็คือต้องให้ทุกคนน่ะไปบริหารจัดการกันเอง เพราะว่าภาระค่าใช้จ่ายของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ฝากไว้ด้วย ทีนี้เราก็ดูเรื่องของที่ดาวเกตกลุ่มลัคนาคุณบ้าง ดาวเกตกลุ่มลัคนาคุณเนี่ยน้ามองว่าบางคนอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลในเรื่องของเอ่อคนในครอบครัวหรือของตัวเองก็ได้นะ หรือบางคนอาจจะมีการไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็อาจจะมีการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาไว้กับตัวเองก็ได้ว่าที่บ้านที่รถ หรือบางคนน่ะมีเกณฑ์ที่จะอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ สายมูอาจจะไปมูที่นู่นที่นี่ หรือมีการไปลงนะเมตตาต่างๆ หรือมีการไปสักยันต์ก็ได้ บางคนน่ะมีการฝันไปที่แปลกๆนะ หรือสัมผัสสิ่งลี้ลับเร้นลับได้ บางคนมีการสนใจในเรื่องของศาสตร์ ศาสตร์ ศิริศาสตร์ลี้ลับก็ได้นะ หรือบางคนเนี่ยต้องระวังเรื่องของลมเพลมพัดด้วยนะคะ แต่นี่บอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ เพราะก็จะไม่ได้เป็นซะทุกคนนะคะ อันนี้ก็บอกก่อน ทีนี้เรื่องสุขภาพมีเรื่องอะไรบ้าง คอ หลอดลม โรคภายใน โรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยู ระบบน้ำย่อยอาหาร ระบบขับถ่าย ออฟฟิศซินโดรม เครื่องเพศ ทั้งหญิงทั้งชาย ความเครียด ความวิตกกังวลต่างๆ ทุกคนมีการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีหรือใช่ไหมคะ ลองสังเกตเรื่องของไขมันกับน้ำตาลเนี่ยว่าสูงไหม ถ้าสูงก็ถึงเวลาที่ออกกำลังกายละ จะออกแบบไหนก็ได้ทุกคนชอบทุกคนถนัด แต่น้าแนะนำว่าเป็นการเดินวันละห้ากิโลสักหกเดือน ทดลองดูนะคะ ถ้าน้ำตาลไขมันลดลงจะเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้ เพราะว่าเราเนี่ยเข้าสังคมผู้สูงอายุละ เราก็ต้องให้ร่างกายแข็งแรง ไปไหนมาไหนจะคล่องตัว ส่วนคนที่น้ำตาลไขมันปกติออกกำลังกายเหมือนกันค่ะ ร่างกายจะได้แข็งแรงเหมือนกัน ทีนี้ขอเตือนเรื่องการไปดูหมอดู อันนี้คือเป็นประสบการณ์ของน้าเลยนะ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ซึ่ง น้าดูหมอไม่เป็น ก็ถูกเขาทักเหมือนกันว่า คุณมีเคราะห์นะ ต้องสะเดาะเคราะห์ ต้องตัดเล็บตัดผม เงินอีก สามพัน เราก็ไม่ได้เชื่อทางนั้น เราก็ทำตามหลักศาสนาของเราเนี่ย ไปทำบุญถวายสังฆทาน ก็สวดมนต์ไหว้พระ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คนเราต้องยอมรับว่ามันจะมีจังหวะช่วงหนึ่งที่ชีวิตของเราเนี่ยมันลง จังหวะที่ชีวิตเราลงมันเกิดปัญหาเกิดขึ้นจริงๆ แต่ รอดมาได้ มีคนมาช่วยเหลือ นั้นก็คิดว่ามันเกิดจากตรงที่เราทำบุญนั่นแหละ มาส่งผลในเรื่องนี้ อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะ น้าเลยแนะนำว่าถ้า ไปดูแล้วถูกทักแบบนี้ ให้ไปทำบุญ กลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ ไปขอพรท่าน ไปล้างเท้าท่าน นำน้ำล้างเท้านำมาอาบ ผ้าถุงแม่คุณเนี่ยนำมาครอบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าได้ หรือชายผ้าถุงสามารถพกกระเป๋าสตางค์ได้นะ แต่อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วน เป็นคนเป็นความเชื่อของคนโบราณ แต่ทำดูก็ได้ไม่เสียหายอะไรไม่เสียตังค์ด้วย สิ่งที่ใกล้ตัวคุณคือการสวดมนต์การนั่งสมาธิ อันนี้ต้องใช้ระยะเวลาการปฏิบัตินะขอแนะนำเรื่องการนั่งสมาธิอย่างคร่าวๆนะ คือหลักสูตรที่น้าศึกษามาเนี่ยเป็นของหลวงพ่อวิริยังวัดธรรมมงคลเขาจะเป็นการเดินจงกรม การนั่งสมาธิบริกรรมคำว่าพุทโธ เอาไว้ที่ไหนว่าวิธีเลือกคือหน้าผาก หัวใจท้อง คุณชอบเอาไว้ส่วนไหนคุณไว้ส่วนนั้น จะเดินจะนั่งจะยืนจะนอนทำได้หมด คุณก็ทำกันไว้วันละเล็กวันละน้อยอะ่ะ เหมือนการอยู่กับออมสินนะคะ วันหนึ่งกระปุกออมสินไปเนี้ยเต็ม บางทีไม่ทันเต็มอ่ะ ทุกคนน่ะต้องมีของเก่ากันอยู่แล้ว กระปุกออมสินไปเนี้ยจะถูกเบิกใช้โดยอัตโนมัติ มาช่วยเหลือคุณเวลาคุณเกิดปัญหาเกิดขึ้น จะช่วยเหลือได้อย่างไร คนที่ปฏิบัติจะรู้ ส่วนใครเป็นโรคนอนไม่หลับ โรคเครียดต่างๆ หลักการเดียวกันทำไปเลยค่ะ โรคต่างๆ จะคลี่คลายไปทางที่ดีได้ ทีนี้นะขอพูดเรื่องของกรรมนะคะ กรรมเนี่ยมี